สบายดีเด้อสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเที่ยง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวแป๊บสวันเดอร์พี่น้องเนาะ ตอนนี้พากันขึ้นแต่ดำนาแล้วก็มาเลาะหาเห็ดอยู่ห้วยบง ซาวเห็ดปวกความจริงก็ไปเลาะแต่มื้อวานนี่แหละ แต่ก็บ่พ้อเห็ดเนาะพ้อเห็ดปวกสองดอกนึงแล้วโง่มา ก็มาเลาะหาอยู่ห้วยบงอีกพี่น้องบัดนี้ เขาเจ้าว่ามันออกอยู่ห้วยเนาะ ห้วยบง ห้วยบงห้วยม่วงทุกคนอาจสิบ่ฮู้เนาะ แล้วพ้อพ้อสองดอก ทำอิฐน่ะบ่ทาย
ดอกบักใหญ่
มันได้สีส้มให้เบิ่ง เนาะ โอ้มันอันนั้นเด้อ อะ พ้อแล้วเบิ่งในสองดอกบักใหญ่หนึ่ง เขาเจ้าว่าเห็ดปวกน้ำแกงแต่อันนี้จะคือเห็ดปวกใหญ่นี่เนาะ
บวกใหญ่ เออ
หมาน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  มากับสาวเสียงสองคนจ้ะขึ้นแต่ดำนาแล้วก็แล่นโลดเลาะห้วย เบิ่งในอันนี้ดอกที่มันออกก่อนนะพี่น้องมันเน่าแล้วเนาะ มันฝนดินมาเนี่ย เห็นดอกเน่ามันนี่แหละ สามสี่ดอกนี่มันจุ่มกันเนาะหอมหอม ตอนนี้ฝนตกลินนี่พี่น้องฝนตกปล่อยๆก็ได้เห็ดตาบเห็ดปวกสองสามดอก ไปย่าง อยากไปเฮ็ดอะไรสัตว์แต่บ่มีเวลาเนาะ
ยุงกัดแกะ
พอมาเลาะแล้วก็ เลาะให้มันสุด
บ่อนนะฮะแม่สะบอนอีเมลเก็บนะฮะ
บ่จื้อ
บ่เก็บ
เป็นไง มันเข้าทางเฮ็ดให้มันเบิดแล้วบ่ในหัว
ลายแหละ หัวเข้าทางเลย
ฝนก็ตกแสดๆๆอยู่ พ้อเห็ดอันนั้น ยุงก็กัดพอยุง เห็ดน้ำหมากจ้ามื้อนี้มาหาเห็ดเอาผู้เอื้อยเอาเก็บเอาก่อน หาเห็ดอันหนึ่งพออันหนึ่งแต่ว่าเอาเบิดซุแนวจ้ะ นี่ ว้าว อืมสองดอกเลย อืมใส่หัวจ้ะ บ่อยากโฟกัสจับใบตองให้หน่อยเอ้ย เด้อเด้อเด้อน้ำถือก็โฟกัสเก็บโลด เก็บโลด
เราจะไม่เอาตีนมัน
นี่ดอกนี้ เป็นเห็ดละโงกเหลืองนี่ส้นร้อนอยู่
งามแฮง
แต่ว่าเห็ดกินบ่ได้พี่น้องอันนี้นะ เห็ดเบื่อจ้ะ เถอะข่อยแล้วเอาไปเอาเอาตีนเขี่ย อืมเห็นบ่ งามเด้
บ่อนมันทำไม
เอาตีนเขี่ยปืดเลย
บ่มีบ่อนใส่
ใส่กระโจยค่ะบ่ได้เอากระต่ามา พอเห็ดพี่น้องแต่มันอยู่ในเลิกพุ เห็ดตาบเนาะ เห็ดตาบจ้าหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้น เห็ดตาบอีก <laughs> นี่บูเข้าไปเอา
ที่แบบนี้
เห็ดตาบจ้ะ มันกำลังผลพี่น้องยังตุ่มๆเลย
มาหาเห็ดปวก
ปุยลุยอยู่
ได้แต่เห็ดตาบ
เอามือน่ะนะเอาโลดพอแล้ว เออ มือค่ะ ออกมาแล้วแต่ป่าพี่น้องเบิ่งนี่ห้วยที่เราไปหานะเนาะ นี่แหละ ย่างโค้งได้หอบหนึ่งรถนะจอดอยู่เถียงเขาเจ้า โอ้โอ้โอ้ ทางนี้เขาเจ้าก็ดำไร่ดำนาบ่ทันได้แล้วเนาะ ไปเมือบัดนี้ มาตั้งแต่ตอนนั้นกำลังสิสิบสองโมงเนาะ ตอนนี้สิบสองโมงห้าสิบห้านาที เพื่อเมื่อก็กินข้าวลงไร่นาเลย บ่ได้เซาเมื่อยซ้ำ เฮ็ดแนวใดซะอยากหาก็เลยมาจ้ะ แหวนหาตั้งแต่อยู่ห้องนาป้ารวยพู้นมา สะออนแต่น้ำไปทุ่งใดก็เต็มไร่เต็มคันเบิ่มเบิ่มอยู่ เฮ็ดได้หน่อยเดียวเนาะ ได้เฮ็ดตาบแต่ตอนทำอิฐบ่ได้ถ่ายคลิป ไปปะ หิวข้าวแล้วแหละ เป็นไงบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคุณเจ้าเป็นไง สบายตาสบายใจพี่น้องเนาะนี่ ไปมาบัดนี้ ซ้อนน่ะเปียกแหบๆหมวกกุ๊บบ่ได้ใส่ เอาใบตองกางโทรศัพท์ บรรยากาศดีเบิดมื้อฝนตกรินเบิดมื้อเดะนี่ค่ะ
ดำออกบอส
แข็งวะ หน้าแข็ง กลับมาหาดำนาคือเก่าพี่น้องเนาะ ไปหาเห็ดแป๊บเดียวหาสุดลำห้วยลำห้องบ่พอฮอดแกง อย่าไปคิดนำมันบัดนี้ ซองนะใส่ก็มีจีรีสงสัยมันอาจสิออกนำหลังก็ได้เนาะหวยนี่
มันถาแบบนั้นแล้ว
เออ ไปย่างหาประสบการณ์ซื่อๆให้ยุงกินพร้อม
ยุ่งกับยุ่งหิวกับเขาไปหามัน
กลับมาดำนาแล้วจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
ลงมาตอนแลงนี่คนงานก็เหี่ยไปอีกสอง <laughs> โอ้ย
คนหนึ่งลกก้าให้
บ่ส่งแล้วเด้
แล้วมืออื่นจังได้ก็ต้องแลก
แต่กี้น่ะคิดว่าคันดำอีกมื้อแลงแบบว่าคัน คันพร้อมกันหลายคนนะ
เด้ในกระติกนั่นละทงอย่างอยู่นะ
พร้อมกันหลายคนคิดว่าตอนแลงนี่ก็ เกือบ เกือบอยู่ บัดแล้วอั่น พอดีตอนแลงมาแล้วก็ให้เอื้อยเลาลกกล้าให้เนาะ เพราะว่าย้านกล้ามันเบิดสิบ่พอดำมื้ออื่น แม่ใหญ่เลา หนักหัว
ยายถอยบ่
ก็เลยนอนพักอยู่เทิง นะ
เอาถอย
มีแต่ดำนากับเด็กๆมื้อนี้
ถอยบ่เลยดิ
พู้ดำนาไวไวหม้อน้อยน้อยนะ นะ ตั้งไว้ไปหาดำนาก่อนเด้อจ้ะเด้อ ฝนตกลิ้นพี่น้องตอนช่วงสิขึ้นวางเที่ยงแหน่ ลิ้นแห้งแห้งแล้วก็ใส่เครื่องเปียกลงมาอีกหนาวสั่นหยอกๆดีเดี๋ยวนี้ เว้าก็จนลิ้นพันกัน
เดี๋ยวมันสิ สิเปียกตื่มบัดมันนุ่งกันเปียกแหละ
มันนุ่งอันเปียกเพราะเจ้าน้อยเครื่องสิบ่แห้งเครื่องกำลังสิบ่มีตัวนุ่งแล้ว เนาะ หนาวเด้เจ้าหนาวอยู่ลอย หนาว <laughs> อดเอาเอื้อยสิแล้วแล้ว <laughs> พายุเข้ามื้อ นี่สิบห้าเด้เนาะ สิบห้าสิบหกนี่แหละพี่น้อง
โตที่แล้วก็ไปเจ้าไม่กันนะคือเก่าอันนี้คนทำ
ฮอดลาว เทื่อว่าไปวิทย์นาเอื้อยแล้วมันบ่ห่ำเฮ้ย
เออสิจอทงอะนะจอกกระแลมมันได้เฮ็ดเฉือนได้ส่งเข้าไปพอดีกับมัน
เฮ็ด
มันนุ่ง มันบ่เปียกข้างล่างเลย
เออเฮ็ดผ้ายางตุ้ม
ทงปุ๋ยผัดมันใหญ่
ผ้ายางแต่สมัยยังน้อยสวรรค์ก็ได้เฮ็ดตุ้มเนาะอีแม่เฮ็ดให้แม่พี่น้องเจ้าจักมาหยังในเทิงนี่
มันใหญ่ บ้านสิเหรอ
ยายอ่อนยายถอน
มายักยาและเจ้าขายกาแล้วมันบ่เอา
อ๋อเรามาเบิ่งกะบ่
สิขายให้คนใหม่มันเอากาลูกเลิน
อ๋อ
เราพวกเรามาเลาะถือกะป้ามันเลาะกายเมื่อมึงโอ้เจ้าก็บ่บอกว่าทางข่อยเรือ
อืม มาเลาะหากะเลาะหาหมู่
เออตาตาลุกมาได้สองร้อย
เร่งมือ <laughs> เร่งมืออ้ายวะ
เออเดี๋ยวมันยังทัน
เล่นน้ำบ่ลอย
แม่ก็ไปจับไปช่องมึงชวนจับไปช่องมึงเฮือเป็ดเฮือห้า
ขึ้นแต่นี่จังไปเล่นน้ำ
ไปช่องไปฮอดหันไปเรียกเว้นเขาพลังอ่านในเตียง
ฮะ ยังก็
เออ
สิบธงกระแตก
มั่นใจนะอยู่เนี่ยไปนอนพลออยู่ นอนพลอต้มผ้าห่มอยู่แล้ว ผ้าห่มก็บ่ได้เอาลงให้ป้าพนอนตะล่างบ่ได้ขึ้นเตียงบ่ ผ้าห่มยัง เรียนแล้วนะ
ผมรู้บ้านว่ามันเก็บเฮ็ดนะ
บาน โอ้ยจะเฮ็ดตาบ
อ้าวเก็บแล้วยังมีบาท
เฮ็ดตาบที่หาดอกเฮ็ดสัวกัน
โอ้ไม่ใหญ่
ตา โอ้ยกูขี้เดียดพลังได้ปิ้นกล้องกันในวัดเลย
เอาเบื่อเจ้าเด้ แต่เล่นแต้มด้วยก็มี
มาเมื่อว่าใกล้ๆกล้องเขาเลย หัวเสียบลงอันกันแท่หน้าถึงหัวแล้วกูไปชูฝรั่งเพิ่น
จ้า
ฝรั่งขี่รถเลาะทุ่ง
โอ้ เฮาย้านเราถิ่มเขียวเท่านั้นเด้ <laughs> ฝรั่งเอ้ย มาดำนานี่ฝรั่ง ปีนี้นะใส่สุดนี่นะแล้วหน้าละได ปีนี้ใส่สุดนี่ลงมานะฮะกะเครื่อง
นี่มันได้ใส่กูวะ
เหลือแต่สุดหมอลำเรื่อง อย่าใส่ลงมาเด้อขี้คร้านซักนำเด้ สุดหมอลำเรื่องนะ อย่าคือนกนี่แหละเนาะแม่ ตอนนี้คือกำลังถ่าดำนาเนาะ ในระหว่างคาด ลูกสาวใหญ่เพิ่นก็อยากคาดนะ เพิ่นเลยลองคาดเบิ่งนี่ เดี๋ยวนางโงมา พากันเรียนคาดนา ให้เป็นเบิดทั้งเอื้อยทั้งน้องโลด แต่อีพ่อเลาสิบอกเนาะว่าคาดคลองใดอิหยังจั่งใด คุณนายแสงจ้ะ อีพ่อเลาบอกอยู่ทางหน้า คุณนายแสงคาดนานะจ๊ะทุกคน แต่ก็บ่คักบ่แน่อีพ่อเฮ็ดเอง เพราะว่าถ้าฝั่งนี้มันสิโนนเนาะต้องกวดลง แต่แนมเบิ่งอั่นบัดพอเฮ็ดแล้วมันก็บ่ง่าย เดี๋ยวเอาขี้ตมลงมาทางนี้ แต่คันคาดทางตัดน่ะมันสิง่ายกว่านี้พี่น้องเนาะ คาดทางตัดแบบซ้อนเฮียนคาดอันนาร่องน้ำหว่างหั้นน่ะ ก็โอเค แต่คาดทางยาวน่ะมันแบบ มันยากนานฮอดมันมะลุ่มมะล่วย เอาส่ำนั้นแล้วก็ตัดมา เราเฮ็ดให้เบิ่งก่อน ยาว
วายก่อนหนาก็บ่คือ
แล้วทันเราสิออกมาอีกหอบหนึ่งทางยังทันได้อันนั้นทางก็กวดไปหอบเดียว เราอยากตัดลงหั้นตรง มันโนนน่ะต้องคุมก็สิละเอียดยิบแบบนี้เลย เรียบร้อย ของเดียวจบเลย โอ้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 ระวังหัวซักได้บางกี้นี่พากันพลาด
ทำกัดทำอะไรนี่ นี่เอาได้จะดูกันเลยกันดูกัน
<laughs> ยาวอีกหอบหนึ่งพี่น้องเนาะ โอเคจ้า ก็คือสิดำนาอยู่นี่เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องใหม่และก็ช่องเก่าในเด้อพี่น้องเนาะ สิได้ลาแล้วผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไปแล้วสบายดี สบายดีดูฮัม สบายดี
ไปดี
เออ นั่นดิเห็นบ่ เพื่อเมื่อก็เว้าเก่งแล้ว แต่ว่าตอนมามื้อทำอิฐก็บ่ทันได้เรื่องกันก็สิบ่ค่อยเว้าเนาะ ป๊าดโธ่ดำทางยาวติซุมเจ้า เพื่อสิฮอดคันแท้ได้บัดนี้นะเนาะ โปรดติดตามคลิปหน้าพี่น้องเนาะ